งานย่ามนะเจ้า เป๋นงานย่ามผ้าทอนากาเนาะ ใส่ของได้เยอะนะเจ้า ใส่ของได้หลายหลาย เฮาสามารถใส่ขาตั้งกล้อง M2 โมเดลตี้ดังใน TikTok ได้เนาะ ขาตั้งกล้อง P01 อันนี้ก็จะเป๋นหูฟัง ซึ่งเฮาก็ขายของใน TikTok ตวยนะเจ้า ใผตี้ชื่นชอบงานเกี่ยวกับงานย่าม ก็ซื้อไปใส่สิ่งของได้เนาะ อันนี้เป๋นรุ่น 12 คูณ 12 นิ้วนะเจ้า ความกว้าง 12 คูณ 12 นิ้ว สะพายครอสบอดี้ได้เนาะ อันนี้รหัส ช ช้าง 1 นะเจ้า อันนี้รหัส ช ช้าง 2 เนาะ อันนี้รหัส ช ช้าง 5 นะเจ้า บางรหัสจะบ่เรียงเนาะ เพราะว่าเฮาขายไปแล้วนะเจ้า ช ช้าง 7 นะเจ้า ช ช้าง 7 นะ ช ช้าง 8 นะเจ้า อันนี้เป๋นจ๊างกู้ชูงวงเนาะ ความงามของจ๊างก็จะเป๋นแบบว่ามีความงามเฉพาะ ก็คือมีเป๋นผ้าทอนะ นี่ก็คือจ๊างกู้เหมือนกั๋นนะเจ้า ช ช้าง 9 นะเจ้า ซับในนะเจ้า ซับในจะเป๋นแบบนี้เน่อ มีซิปปากกระเป๋า แล้วก็มีช่องข้างหน้าอีกหนึ่งช่อง ก๋านใจ๊งานสองช่อง ใส่กระดาษ A4 ได้ ใส่สัมภาระได้นะเจ้า อันนี้ช้างคู่ ช ช้าง 9 เนาะ อันนี้เป๋นช้างกู้เหมือนกั๋นนะเจ้า ช้างกู้ชูงวงเป๋นสีดำแบบนี้เนาะ ช ช้าง 10 นะเจ้า งามกู้ใบ งามกู้ลายนะเจ้าเนาะ เป๋นเอกลักษณ์เนาะ ช ช้าง 11 นะเจ้า อันนี้จะออกเป๋นโทนสีส้มเนาะ ตรงบล็อกจ๊าง อันนี้จ๊างจะเป๋นสีดำ อันนี้จะเป๋นจ๊างลายไทย ผ้าทอเป๋นผ้าทอนากาหลากหลายสีสัน เป๋นผ้าทอเครื่อง ทนทานแข็งแรง ใช้งานได้ยาวๆ ซิปเป๋นซิปแบบนี้นะเจ้า อันนี้คือสั่งตัดมาเนาะ อันนี้ก็สีส้มอีก แต่ว่าลายจะต่างกั๋นนะเจ้าเนาะ ผ่อลายดีๆ เน่อ รหัสจะมีลายละแก่นลายละใบเท่านั้นเนาะ บล็อกช้างก็จะเป๋นช้างสีดำเนาะ แล้วก็อยู่ในบล็อกของสีส้มเนาะ ผ้าทอนากามันจะมีความโดดเด่นอยู่ตี้เป๋นผ้าทอหลากหลายสีสัน อันนี้ช้างไทยแลนด์นะเจ้า ช ช้าง 13 เนาะ มันจะมีทอกำว่าไทยแลนด์ตวย อันนี้คือเอกลักษณ์ จะไปไหนก็ต้องฮู้แน่นอนว่าเป๋นคนไทยนะเจ้าเนาะ ผ้าทอนากา ช ช้าง 14 นะเจ้า อันนี้จ๊างแบกเสลี่ยงเนาะ ตังบนนี่จะเป๋นเสลี่ยงเนาะ อันนี้เป๋นรหัสติดไว้หื้อนะเจ้าเน่อ ช้างแบกเสลี่ยง อันนี้เป๋น ช ช้าง 15 เป๋นช้างลายไทย ช้างแดง อันนี้งามมากนะเจ้า ตั๋วนี้เป๋นช้าง เดี๋ยวหื้อผ่อเนาะ เพราะว่าติดรหัสไว้ กั๋วส่งหื้อลูกค้าผิดนะเจ้า อันนี้คือช้างแดง อยู่ในวงกลมแบบนี้นะเจ้า ตังหลังแบบนี้เป๋นผ้าทอนะเจ้า เป๋นผ้าทอเลย ตั๋วของจ๊างเองก็เป๋นผ้าทอ แล้วก็ตั๋วของย่ามเองก็เป๋นผ้าทอเนาะ ใครที่ชื่นชอบงานย่ามช้างนะเจ้า เอาไปเป๋นของขวัญของฝากได้ อันนี้เป๋นชอช้าง 16 นะเจ้า ช้างลายไทยออกสีฟ้าๆ แบบนี้เนาะ เอาไปเป๋นของขวัญ เอาไปเป๋นของฝาก เอาไปเป๋นของที่ระลึก แล้วก็เอาไปใจ๊สอยใจ๊งาน ใส่สัมภาระได้เยอะ ใส่ขวดน้ำ 600 ml ได้เนาะ พกพาสิ่งของสัมภาระ โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์นะเจ้า แล้วก็กุญแจลงกุญแจรถเนาะ ใส่ของใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันก็ได้นะเจ้าเนาะ พกพาสะดวก ไปแอ่วตี้ใดก็บ่ต้องกั๋วในเรื่องของก๋านลืมหรือก๋านร่วงหล่น เพราะว่ามันมีซิปนะเจ้า ซิปอันนี้ก็จะเป๋นซิปสั่งตัดมาเนาะ อันนี้แบบนี้นะเจ้า แต่ก่อนสั่งมาหื้อลูกค้า 70 กว่าใบเนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าแก่นนะเจ้า อันนี้เป๋นงานย่ามช้างรุ่น 12 คูณ 12 นิ้ว ท่านใดสนใจ๋ก็สามารถที่จะทักแม่ค้าได้นะเจ้าเนาะ